นะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องด้วย พระวจนะของพระเจ้านะครับ อยากจะแบ่งปัน ใน พระวจนะของพระเจ้านะครับในอิสยาห์บทที่ 42 ข้อที่ 3 นะครับ อิสยาห์บทที่ 42 นะฮะ ข้อที่ 3 ได้บอกว่า ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่ทรงหัก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่ อยู่ท่านจะไม่ดับ ท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปด้วยความสัตย์จริงนะครับ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามข้อหนึ่งนะครับที่เราทั้งหลายก็ชอบอ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ หมดกำลังหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์นะ พระเจ้า คู่ไว้อยู่เสมอนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็หนุนใจพี่น้องว่าบางครั้งในการติดตามพระเจ้าหรือรับใช้พระเจ้าเรารู้สึกหมดแรงหมดไฟ จนบางครั้งอาจจะอยู่ในเขตที่รู้สึกว่าไม่อยากจะ ทำอะไรแล้วนะครับเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเป็นความรู้สึกที่มาชอบมากกันนะครับ ให้เรามาฟื้นฟูชีวิตจิตวิญญาณของเรานะครับนี่คือ คำอธิษฐานนะอิสยาห์นั้นได้ดูแลพี่น้องในพื้นที่ที่ท่านได้เผยพระวจนะพระเจ้าอยู่ในช่วงนั้นก็ประชาชนก็ดื้อมาก ห่างเหินพระเจ้าไร้ศีลธรรมนะครับและไม่จริงจังในพระเจ้า พระเจ้าเฆี่ยนตีเขาให้เกิดสงครามให้เป็นทาสและหลายอย่างที่ไม่น่าปรารถนาก็เกิดขึ้นในแผ่นดินอิสราเอลของพระเจ้า อิสยาห์ได้หนุนใจว่าถึงแม้ท่านย่ำแย่เหมือนกับไม้อ้อที่ช้ำแล้ว น่าจะหักไปโยนทิ้งไป แต่ตะเกียงที่จะดับริบหรี่แล้วทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้แล้วก็หาไม่นะ พระเจ้าอยากจะรื้อฟื้นอยู่เสมอ ฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคสุดท้ายพี่น้องครับหลายอย่างก็ ประเดประดังเข้ามาที่เราไม่ปรารถนา ทำให้จิตใจเราเหมือนตะเกียงที่กำลังจะดับ เรี่ยวแรงที่เรามีอยู่นั้นก็รู้สึกว่า ก็ถอยไปนะครับ ก็ให้เรานั้นเข้มข้นไว้นะครับโดยการที่เรานั้นจะต้อง ใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เรารู้ว่า พระเจ้าทรงประคับประคอง ชีวิตของเราไว้วันนี้พูดถึงชีวิตที่มั่นคงในพระเจ้านะครับ ชีวิตที่มั่นคงในพระเจ้าประการที่หนึ่งให้สำนึกว่าพระเจ้าทรง ประคอง ชีวิตเราไว้นะครับพระเจ้าทรงประคองเราไว้เมื่อพี่น้องเกิดความยากลำบากคิดถึงใครเยอะแยะมากมายในพระคัมภีร์คิดถึงดาวิดนะพระเจ้าทรงประคับประคองไว้มิฉะนั้นดาวิด ก็คงเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ถูกตามฆ่ากี่ครั้งครับจากซาอูล แล้วก็โดนภัยต่างๆที่รุมเร้าเกิดสงคราม หลายหลายครั้ง ถ้าพระเจ้าไม่ประคับประคองชีวิตของดาวิดก็คงจะ ล้มหายตายจากไปตั้งแต่วัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้น ในบางครั้งนะครับ ก็ วิญญาณของเราเหมือนดาวิดนะรู้สึกหดหู่มาก ท้อแท้รู้สึกว่า ไม่มีแรงไม่มีกำลังนะครับ พระเจ้าให้เราคิดถึงว่าพระเจ้าประคองเราไว้นะครับในสดุดีบทที่37ข้อที่23 25เป็นอีกข้อหนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับก็อยากจะอ่านในพระธรรมนี้ ในโอกาสนี้ด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่37ข้อ23ถึง25ถ้าพระเจ้าทรง นำเท้าของมนุษย์แล้ว และ คนนั้นพอใจในพระมรรคาของพระองค์ แม้นเขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่มแต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องยังหนุ่มอยู่หรือเปล่าครับ ก็ผมเองก็รู้สึกว่าแก่แล้วเหมือนกันเนาะ ก็ยังไม่เคยเห็นพระเจ้าทอดทิ้งเราหรือว่าอาจจะ อยู่ใน การ ลำบากบ้างในบางครั้งนะครับแต่พระเจ้าไม่ถึงให้เราเหยียดยาว ประการที่หนึ่งนี้ให้พี่น้องได้ตระหนักว่าพระเจ้าทรงประคองชีวิตเราไว้นะครับ ชีวิตของดาวิดนั้นลำบากมากมายแต่พระเจ้าก็ทรงช่วยเรา และที่ช่วยมากที่สุดคือจิตใจขอพระเจ้าทรงช่วย จิตใจของท่านนะครับที่จะ ลุกขึ้นอยู่เสมอและพระเจ้าไม่เคยดับตะเกียงที่ริบหรี่นะครับ มีนักเทศน์คนหนึ่งได้พูดถึงประโยคหนึ่งในเรื่อง ตะเกียงอะไรนี้นะครับท่านบอกว่า ชีวิตบางคน ไส้ตะเกียง กำลังลุกไหม้อยู่ แทนน้ำมัน ฟังแล้วรู้สึกว่าน่าคิดนะครับ แสดงว่าตะเกียงนั้นน้ำมันหมดแล้วนะ แสงไฟที่ลุกอยู่นั้นเป็นการไหม้ไส้ตะเกียงแทน ก็อีกไม่ช้าตะเกียงก็พังไปเลยนะครับ วันนี้น้ำมันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของท่านนั้นยังมีอยู่ไหม ให้เราเพิ่มเติมเพื่อเราจะไม่ ไหม้ ชีวิตเราหรือไส้ตะเกียงนะครับขอให้น้ำมันมาหล่อเลี้ยงให้เรานั้นอยู่ในภาวะที่พระเจ้าทรงประคองเราไว้นะครับที่เราถ้าอ่านพระคัมภีร์มีเยอะแยะครับที่พระเจ้าประคองชีวิตเราไว้จำเปาโลได้ไหมครับอีกครั้งหนึ่งที่ท่านเกือบจะตายเมื่อพวกยิวนั้น40คนได้ตั้งใจว่าเนี่ยพวกนี้ เมื่อเขาพาเปาโลมาไต่สวนจะรุมฆ่าเปาโลให้ตายมีอาสาสมัคร40คนที่จะ ทำงานนี้เขาจะอดอาหาร นะครับตั้งใจว่าถ้าฆ่าเปาโลไม่ได้ก็ไม่ต้องกินอาหารกันนะครับ นี่คือแผนการของเขา ที่พระเจ้าประคองไว้คือให้ญาติคือเป็นเหมือนกับหลานเปาโลนะ แอบได้ยินที่เขาซุบซิบจะวางแผนที่จะฆ่าเปาโลได้นำเรื่องนี้นะ ไปบอกกับผู้พันและเปาโลก็ได้รับการเมตตาถูกส่งไปที่เมืองซีซาเรียเห็นไหมครับทุกขั้นตอนบางทีให้เราเห็นว่าพระเจ้าประคอง คนของพระเจ้าไว้และท่านเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นพระเจ้ามีหนทางให้เรานั้นสามารถที่จะรอดได้นะพี่น้องไม่ลืมเอลียาใช่ไหมครับ ขณะอาหารนะพระเจ้าประคองไว้เตรียมลำธารเล็กๆหล่อเลี้ยงชีวิต เตรียมอาหารที่มาจากป่าอีกา เมื่อน้ำลำธารหมดพระเจ้าทรงเตรียมหญิงว่าที่มือที่บ้านสาเรฟัตเลี้ยงดูด้วยขนมปังนิดหน่อยและน้ำมันซึ่งไม่หมดไปจากไข จนกระทั่งผ่านพ้น ในช่วงกระดานอาหารนะครับพระเจ้าประคองชีวิตท่านได้ด้วยเช่นเดียวกัน การที่สองระวังการถูกปรักปรำนะ บางทีความมั่นคงในชีวิตในพระเจ้าของเรานั้นอาจจะสั่นคลอน ด้วยเสียงปรักปรำนะครับ คิดถึงชีวิตของเอลียานะใน1พงศ์กษัตริย์บทที่18ข้อที่17นะครับเมื่อเอลียาปรากฏตัว หลังจากที่ กระดานอาหาร3 ปี 6 เดือนนะครับต่อหน้ากษัตริย์อาหับ และอาหับนั้นก็เลยตะโกนว่าเอลียาเป็นเจ้าเองหรือ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ อ๋อเจ้าเอลียา เจ้าผู้ซึ่งเป็นต้นเหตุ เจ้าเป็นต้นเหตุทำให้อิสราเอลได้รับ โทษ ได้รับความยากลำบากคือ การอาหารนะครับ อาหับนั้นได้ปรักปรำเอลียาว่าเป็นตัวการเป็นตัวเหตุทำให้เกิด ความยากลำบากในอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับบางครั้งการรับใช้พระเจ้า สมาชิกอาจจะไม่เข้าใจเราหรือพี่น้องกันเองอาจจะปรักปรำเราว่าเราเป็นต้นเหตุทำให้เกิดปัญหานั้นเกิดปัญหานี้นะครับให้เราทำใจนะครับอันนี้ถ้าเราคิดมากไปเราจะขาดความมั่นคงในชีวิตแต่ที่จริงทุกคนก็หวังดีในงานของพระเจ้านะครับ แต่สิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องที่สำคัญมากๆคือเสียงปรักปรำนั้น ที่น่ากลัวมากเป็นเสียงปรักปรำจากตัวเราเอง นะครับ บางทีเราเองก็ปรักปรำตัวเอง เราคง ไม่สามารถนั่นแหละที่จะติดตามพระเจ้าเราคงดีไม่พอที่ความเชื่อเราไม่มากมั้งเราไม่สามารถทำนั้นได้ทำนี้ได้เสียงปรักปรำตัวเองนั้นไม่ดีเลยนะครับ มารจะยิ่งสนับสนุนให้เรานั้นปรักปรำตัวเองเพื่ออะไรครับ เพื่อเราท้อแท้นะสามารถที่จะทำอะไรได้ครับท้อแท้ทำไม่ได้นะครับ ที่พิษโลกก็ยังเปลี่ยนชื่อบ้านนี้นะท้อแท้เป็นบ้านทองแท้อะไรประมาณนั้นนะครับจริงหรือไม่นะผมก็ไม่ได้อยู่พิษโลกนะ แต่ขอพระเจ้าเมตตาให้เรานั้นอย่าปรักปรำ ตัวเองนะครับ ฉุดหัวใจเราขึ้นอยู่เสมอนะครับให้เราได้ทำหน้าที่ที่พระเจ้าให้เราทำต่างๆนานานั้นต่อไปและพี่น้องซึ่งท่านไม่เป็นผู้นำเป็นสมาชิกก็หนุนใจผู้นำนะครับอย่าปรักปรำผู้นำบางครั้งผู้นำอาจจะทำอะไรพลาดไป แต่เขาไม่ได้ตั้งใจ ขอหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันแทนการปรักปรำนะครับอย่าเป็นเหมือนกษัตริย์อาหับที่ เจอหน้าเอลียาก็แทนที่จะพูดคุยกันดีๆก็ปรักปรำว่าเป็นต้นเหตุ ทำให้อิสราเอลลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ประการที่3ชีวิตที่มั่นคงในพระเจ้าคือรักษาความสัมพันธ์สนิท กับพระเจ้านะครับ รักษาความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้านะครับชีวิตของเรานั้นเราอย่าพึ่งแต่สูตรสำเร็จอย่างเดียว ก็ผมได้อ่านทฤษฎีหนึ่งที่ว่าก็บอกว่ามนุษย์เราอาจจะติดลัทธิปฏิบัตินิยม ก็ ลัทธิปฏิบัตินิยมนั้นก็คืออะไรก็คือมนุษย์ชอบสูตรสำเร็จ ต่างๆที่เราชอบมากนะครับ เราจะทำอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งก็รับประทานให้อร่อย ไม่ต้องกลัวครับเป็นนี้นะมีสูตรสำเร็จเกิดขึ้นใน Google กดเข้าไปปั๊บ ทำมาอร่อยหรือไม่อร่อยก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ฉะนั้นระวังสูตรสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะครับความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่สูตรสำเร็จอาทิเช่น12ประการในการที่จะประกาศได้ผล ก็ดีครับไม่ใช่ไม่ดี10ขั้นตอนในการนำครอบครัวสู่ความผาสุกนี่คือสูตรสำเร็จตัวอย่างนะครับจะมีสูตรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย ก็ดีครับไม่ใช่ไม่ดีแต่สูตรสำเร็จที่ ดียอดเยี่ยมคือรักษาความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้านะครับให้มากที่สุดจะให้เวลาอื่นนั้นขโมย เวลาของเราที่จะ ใกล้ชิดพระเจ้าไปนะครับในยามที่รู้สึกท้อแท้มากๆเช่นเอลียานี่นะ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วพระเจ้าไม่เคยเข็นว่าต้องลุกขึ้นรับใช้ต่อไป ปล่อยดูสิเอลียาทำอย่างไรแต่เอลียานั้นพยายามรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเขาอธิษฐานนะครับอธิษฐานพระเจ้าอยู่ในถ้ำนะผมไม่ได้ไปนั่งอยู่เฉยๆอธิษฐานใคร่ครวญพระเจ้าและพระเจ้าพบเขาและหนุนน้ำใจเขาใช้เขาต่อไปเมื่อเขาออกมาจากถ้ำด้วยความสงบนั้น คิดถึงดาวิดนะดาวิดเป็นคนที่ผิดพลาด ในเรื่อง ที่จะเอาภรรยาของลูกน้องมาเป็นภรรยาของตัวเองนะทั้งที่ตัวเองก็มีมเหสีมีภรรยาหลายหลายคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าดาวิดก็เสียใจมาก จุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าด่างพร้อย และสอนเราอย่างมากทีเดียวเมื่อลูกชาย ที่เกิดจากนางบัตเชบาคนแรกนะ ป่วยจะตาย ดาวิด อธิษฐาน เรียกว่าอดอาหารนะครับ7 วัน บนพื้นดินนะไม่กินอะไรเลยขอพระเจ้าเมตตาให้ลูกหายจาก เจ็บป่วยนะครับแต่ก็ไม่หายใช่ไหมครับตาย ฉะนั้น7 วันนั้นที่ดาวิดได้ทำเช่นนั้นนั้นก็คือเขา คืนดีกับพระเจ้าพระเจ้ายกโทษเขาแล้วแต่เขาพยายามสานความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและพระเจ้าก็คงตรัสเขาหนุนน้ำใจเขา นะครับข้าราชการของท่านคิดว่าเมื่อลูกชายของดาวิดตายดาวิดคงตรอมใจที่ทำร้ายตัวเองมั้ง แต่ดาวิดก็ไม่ตายก็คือตายลุกขึ้นนะครับเสวยพระกยาหารแล้วก็ ทำงานต่อ เพราะว่าเขารักษาความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าแม้จะอยู่ในจุดที่เสียใจมากๆเขาฟื้นอย่างรวดเร็ว ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับถ้าท่านรู้สึกว่าย่ำแย่อย่าลืมนะครับ อธิษฐานเรียกร้องความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ากลับคืนมาอย่าทำอะไรที่ ย่ำแย่ นะครับท่านยากอบนะ น้องชาย ร่วมพระมารดาของพระเยซูคริสต์ก็ได้หนุนใจเรา เขียนมาพีเล่มเดียวสั้นมากนะคือยูดาห์ ท่านเขียนเล่มอื่นด้วยนะครับยูดาห์ข้อ20ในตอนปลายพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าจงอธิษฐานใน พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ที่ปรึกษามหัศจรรย์และกำลังที่ดีเยี่ยมที่มาจากเราคือ พระวิญญาณบริสุทธิ์จงรักษาความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ จะเป็นส่วนที่สำคัญในประวัติศาสตร์นี้ทำให้ชีวิตเรามั่นคงในพระเจ้าในทุกสถานการณ์ของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนทุกพื้นที่ ในเช้าวันนี้นะครับได้มีกำลังกล้าแกร่งขึ้นต่อไปนะทั้งในประเทศไทยในต่างประเทศในการเริ่มงานอะไรใหม่ๆนั้นขอพระเจ้าอยู่ด้วยในงานเก่าอยู่แล้วไม่ว่างานฝ่ายกายภาพฝ่ายวิญญาณขอรับความจำเริญที่มาจากพระเจ้าทุกคนนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความเมตตาคุณของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุด โอ้ถึงแม้บางครั้งโลกนี้หรือสถานการณ์บางอย่างนั้นอาจจะทำให้ชีวิตของข้าพระองค์สั่นคลอน รู้สึกอ่อนไหวขอให้ความมั่นคงเกิดขึ้นในทุกคนในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ใน CVC ของเราที่อยู่นั้นขอพระเจ้าคุณเมตตาให้กำลังมาจากพระเจ้าในทุกคนนั้นที่จะไม่อ่อนล้าแต่รับการจูงใจจากพระเจ้าอยู่เสมอขอบคุณพระองค์จึงขอมอบพี่น้องทุกคน